ฮัลโหลเธอวันนี้ตื่นเช้ามานี่จ้ะเธอนี่จ้าเพื่อนฉันก็ส่งของมาให้กินเลยจ้ะเธอเพื่อนฉันนะคะ ชื่อตาลค่ะเป็นเจ้าของร้านนะคะ นี่ชาค่ะห้าสิบเอ็ด บารากูด้าจะเธอจ๋าเป็นแบบว่า number ห้าสิบเอ็ดนะจ๊ะเป็นชาแบบว่าที่แบบว่าเขาทำขายแบบว่าส่งออกทั่วโลกเลยเธอ แล้วเป็นชาชั้นดีเขาส่งมาให้ฉันกินพร้อมกับสโคนนะจ๊ะเธอแล้วก็ทำ นี่เป็น homemade ที่เป็นแยมนะจ๊ะนี่อันนี้คือชานะจ๊ะชาบารากูด้านะเธอเป็น number ห้าสิบเอ็ดนะจ๊ะเธอ อันนี้เขาบอกว่าเป็นแบบว่าเป็นชาสำหรับตอนช่วงนี้คริสต์มาสนี้เธอแล้วเขาก็ส่งมาให้ฉัน นี่คือสโคนที่เขาทำเองเธอ คือ อร่อยมากแล้วก็ที่สำคัญคืออันนี้คือลอตด้านะคะ มันเป็นแบบว่า clotted cream นะคะ เธอเป็นคลาสคลาสสิกของแบบว่าคอนิสนะจ๊ะเธอ มันคือแบบว่าเป็นแบบว่าเป็น ครีมแบบว่าอร่อยมากอะเธอ clotted cream นี่คือเป็นสิ่งที่ฉันชอบกินมาก เธอจริง ๆ แล้วบอกว่าเขาเอาไปปั่นให้ฟูๆแต่ว่าอันนี้คือบอกว่าเขาส่งมาเมื่อคืนมันก็เลยเย็นอยู่ในตู้เย็นแต่อร่อยมากแล้วก็กินกับ homemade นะเธอ homemade ที่เป็นแบบว่าสตรอเบอรี่เธอเขาทำเอง คือตาลเขาจะเป็นคนมีความเก่งในเรื่องการทำขนมทำอาหาร แล้วก็เก่งเรื่องการทำชา เพราะฉะนั้นฉันก็เลยบอกเลยว่า อันนี้เป็นบอกว่าของพรีเมียมที่เพื่อนฉันส่งมาให้กินเธอ อร่อยมากฉันฉันอยากกินมากเลยเธอตื่นเช้ามาฉันก็ได้กินสโคนเลยเธอ แต่เสียงฉันเป็นอย่างนี้ยเธอคิดดูก็แล้วกันว่าฉันขอกินก่อนเลยอะนี่เธอ มันชื่นใจมากเลยนะเธอนี่นะเธอการที่เธอได้กินแบบว่า ไอ้แบบว่า clotted cream นะ แล้วใส่ด้วยแบบว่า homemade เนี่ย homemade สตรอเบอรี่ถ้ามันฉ่ำมากเธอ คือนี่คือแบบว่า one perfect bite ของฉันนะจ๊ะเธอ แต่ว่าเช้านี้ฉันยังไม่ได้กินชา ห้าสิบเอ็ด เลย เดี๋ยวค่อยกินตอนบ่ายนะ แต่ว่าอะไรก็ตาม เธอชื่นใจอะเธอ ฝากด้วยนะเธอ ชา ห้าสิบเอ็ด นะเธอ บารากูด้านะจ๊ะเธอ แล้วเจอกันนะจ๊ะเธอ บ๊ายบาย